ทีนี้พอพูดถึงวังวรดิศนะครับ เป็นสถานที่หนึ่งใช่ไหมที่เคยมีบันทึกไว้ว่าเป็น มีส่วนสำคัญในการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับงานนาฏศิลป์
สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเป็นบุคคลสำคัญในการ รักษาเอกสารทำเอกสารเพื่อรักษา ทางด้านนาฏศิลป์และดนตรีไทย
อันนี้คนไม่ค่อยทราบ
คือวังวรดิศเนี่ยเป็นที่เริ่มงานบันทึกท่ารำนาฏศิลป์และบันทึกเสียงดนตรีไทยครั้งแรกในสยาม ไม่เคยมีใครทำอย่างนี้มาก่อน แต่สมเด็จกรมพระยาดำรงทรงริเริ่มเพราะทรงรู้ว่ามันต้องสูญแน่ถ้าหากว่าบันทึกเอาไว้ ก็ทรงใช้วังวรดิศที่เนี่ยข้างหลังตึกแถวนี่แหละ ผมจะลำดับให้ดูโดยกว้างๆแต่สรุปก่อนนะครับ สมเด็จกรมพระยาดำรงตอนนั้นเป็นนายกราชบัณฑิตยสภา เมื่อพ.ศ. 2470 เนี่ย ท่านบันทึกท่ารำนาฏศิลป์
อืม
เนี่ยที่วังวรดิศนะฮะพ.ศ. 2473 ทรงริเริ่มจดโน้ตสากลเพลงไทยเดิมโดยพระเจนดุริยางค์โปรดให้พระเจนดุริยางค์หรือนายปิติวาทยากรเนี่ยเป็นผู้ เริ่มต้นเกิดเป็นโน้ตสากล และไอ้คำว่า diatonic scale เนี่ยมันก็เริ่มต้นเกิดในยุคนี้แหละ โดยพระเจนดุริยางค์นี่แหละ และโดย อารับสั่งของสมเด็จกรมพระยาดำรงนะครับพ.ศ. 2474 ทรงบันทึกแผ่นเสียงเพลงไทยเดิมโดยเยอรมัน
อ๋อให้เยอรมันมาช่วย
นะครับอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์ เขียนบอกเอาไว้ว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงให้อัดเสียงดนตรีไทยทั้งหมดที่วังวรดิศนี่เอง
โอ้
ให้พระเจนดุริยางค์มาช่วยใช้โน้ตสากล ทั้งหมดเนี่ยทำที่วังวรดิศเรามาพูดถึงสมเด็จกรมพระยาดำรงก่อนว่าเนี่ยเป็นเจ้านายในสมัยโบราณเนี่ย เขาเรียกว่าผู้ดีสมัยโบราณเนี่ยต้องเรียนโขน ต้องฝึกโขนละคร กรมดำรงทรงฝึกโขน เล่นโขนนะครับ ถ้าดูรูปนี้ก็พบว่าเนี่ยเป็น ศีรษะยักษ์ ทรงฝึกเป็นยักษ์
<laughs>
ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงฝึกเป็นยักษ์คงชอบท่าเต้นยักษ์นะฮะทรงโปรดอันนั้นนะฮะ
ทศกัณฐ์ เออ
สองรูปข้างบนเนี่ย ได้มาจากภาพเก่า หอจดหมายเหตุนะครับ ข้างบนนี้สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงกำกับการถ่ายท่ารำประกอบพระนิพนธ์เรื่องตำราฟ้อนรำที่วังวรดิศ เมื่อพ.ศ. 2470 ภาพเก่าเป็นภาพเก่านะครับ โดยให้อะไรด็อกเตอร์ฮูรลิมันชาวสวิตเป็นผู้ถ่ายภาพภาพล่างนี่พญานัตกานุรักษ์ ทองดีสุวรรณภรตะบอกท่ารำละครต่อพระพักตร์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่วังวรดิศเกี่ยวกับท่ารำ ทั้งหลายทั้งปวงที่สมเด็จกรมพระยาลงทรงทำไว้เนี่ยแหละ คุณขรรค์ชัย บุนปานให้พิมพ์เป็นเล่มเนี่ย
โอ้
หนังสือของ สำนักพิมพ์มติชนเนี่ย ชื่อหนังสือละครฟ้อนรำ ของสมเด็จกรมพระยาดำรงที่สมเด็จกรมพระยาดำรงตรงนี้ไง ภาพท่ารำต่างๆท่ารำหลักเขาเรียกแม่ท่า อยู่ในนี้หมดหลักฐานสำคัญมาก ของไอ้เรื่องนาฏศิลป์
คือถ้าไม่ทำไว้ก็อาจจะหายหมดแล้ว
ศูนย์อ่ะ
แต่ผมขออนุญาตถามแทรกนิดนึงครับทำไมเวลาเราฟังหรือว่าดูเรื่องราวนี่เราจะเห็นว่าเจ้านายส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบนิยมแบบคล้ายๆกับว่าตั้งสำนักตัวเองในเกี่ยวกับนาฏศิลป์เราเห็นวังบางขุนพรหมเราเห็นวัง บูรพาอย่างเงี้ยจะต้องมีแบบวงดนตรีอะไรของตัวเองมันเป็นเทรนด์เหรอครับ
ประเพณี
อ๋อ
เป็นประเพณี ที่ต้องมีมันแสดงบารมี
อ๋อ
แสดงบารมีแสดงอำนาจ แล้วก็มีส่วนในการที่ จะร่วมในพระราชพิธี
อ๋อ
เมื่อพระเจ้าแผ่นดิน มีพระราชพิธีก็ต้องเกณฑ์พวกนี้ไป เป็นเล่นเป็นมหรสพ
ครับ
มันแต่ละวังเนี่ยเขาจะต้องมี นาฏศิลป์กับดนตรีประจำแล้วแต่ว่าใครถนัดทางด้านนาฏศิลป์หรือใครถนัดทางด้านดนตรีก็ต้องมี
อืม ครับ
เป็นภารกิจส่วนหนึ่ง
เอาไป
นะฮะ <coughs> ไอ้นี่ทางด้านนาฏศิลป์ ทีนี้ทางด้านดนตรี ทั้งหมดเนี่ย ผมได้งานวิจัย ค้นคว้าของอาจารย์พงศิลป์อรุณรัตน์ เป็นศาสตราจารย์อยู่ประจำคณะอักษรศาสตร์ศิลปากรทับแก้วนะครับ ท่านรวบรวมเอาไว้ว่า สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพตอนเป็นนายกราชบัณฑิตสภา ได้รับการติดต่อจากอัครราชทูตเยอรมันชื่อดร.อาร์ เอลมิส แนะนำให้บันทึกแผ่นเสียงเพลงไทยเดิม
อืม
โดยท่านจะติดต่อทางสถานทูตจะติดต่อทาง
เยอรมัน
โรงงานที่เยอรมัน มาอัดเสียงดนตรีไทย โดยไม่หวังผลตอบแทนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย สมเด็จกรมพระยาดำรงก็ ทรงจัดการโปรดให้หม่อมเจ้าหญิงพัฒนายุดิศกุลเป็นผู้ประสานงานกับกระทรวงวังซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบงานด้านดนตรี
ครับ
มีเจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์หรือหม่อมราชวงศ์เย็นอิสระเสนาเป็นเสนาบดี ทั้งหมดอัดเสียงนี่ต้องก่อนอัดเสียงก่อนทำงานนี่มันต้องทำพิธีไหว้ครูกันก่อน
ว่างหมดเลย
มีพิธีไหว้ครูที่ท้องพระโรงวังวรดิศวันที่ 27 สิงหาคม พ.ศ. 2474 ครูดนตรีไทยที่มาบรรเลงประมาณ 27 ท่าน
โอ้
แต่บุคคลสำคัญที่เป็นที่รู้จักของวงการดนตรีไทยเดิมนะครับ 1. พระเพลงไพเราะ โสมสุวาทิต 2. พระภาคบรรเลงลมพิมพ์วาทิน 3. หลวงสร้อยสำเนียงสนเพิ่มวัฒนวาทิน 4. หลวงไพเราะเสียงซออุ่นดุริยชีวิน 5. ครูมนตรีตาโมดผมรู้จักแล้วก็ไปเคยไปคลุกคลีอยู่นิดนิดหน่อยก็นะกับหลวงไพเราะเสียงซออุ่นดุริยชีวินกับครูมนตรีตาโมด
โอ้
หลวงไพเราะเสียงซอนี่ท่านเคยมาสอนเสียงสีซอ ให้ที่ธรรมศาสตร์
อ๋อ
ตอนสมัยที่ผมเข้าเรียนโบราณคดีมันไม่มี ที่โบราณคดีศิลปากรมันไม่มีดนตรีไทยมันไม่มีชมรมดนตรีไทยผมต้องไปอาศัยธรรมศาสตร์
อ๋อ
ไปเป็นสมาชิกอยู่กับเขา โดยตามไปตามคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ไป ส่วนครูมนตรีตามโมดนี่ผมตามท่านไปเองไปหาที่กองการสังคีตตอนนั้น กรมศิลปากรนะครับ เพลงที่บันทึกแผ่นเสียงมีเต็มไปหมดนะครับมากมายก่ายกองเขาจดรายละเอียดไว้หมด อาจารย์พงศิลป์ท่านจดรายละเอียดไว้ให้ ตั้งแต่เรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามหนีเมีย
โอ้
นิทาชาคิดตอนวิวาอบูฮัสซันนางซินเดอเรลล่าตับสามก๊ก
โอ้
ตับจูล่งเรื่องขอมดำดินเรื่องพระลอตามไก่เรื่องรามเกียรติ์ตึกพม่าเต็มไปหมด
โอ้ เยอะนะเนี่ย
เยอะแยะนะครับ
โอ้
บทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่7เพลงพระราชนิพนธ์นะครับ เพลงสามชั้นสองชั้นอะไรเพลงเดี่ยว ทำเพลงเดี่ยวไว้ด้วยเดี่ยวระนาดเอกเดี่ยวฆ้องวงใหญ่เดี่ยวขลุ่ยเดี่ยวจะเข้เดี่ยวระนาดทุ้มเดี่ยวซอด้วงเดี่ยวซออู้เต็มไปหมดนะครับเริ่มต้นบันทึกแผ่นเสียงช่วงเดือนสิงหาคมพ.ศ.
โอ้โห
2474 บันทึกเสียงนะครับ เสร็จในเดือนตุลาคมปี 2474 แล้วส่งไปทางเยอรมันส่งกลับมายังประเทศไทยผลิตเป็นแผ่นเสียง2ชุด เมื่อพ.ศ. 2475 แต่ยังไม่ครบทุกเพลงส่งมายังไม่หมดยังไม่ครบทยอยส่งมา ทูลเกล้าถวาย1ชุดแล้วเก็บไว้ที่ราชบัณฑิตสภาอีก1ชุด ภาพเกิด 24 มิถุนายน 2475 เจ๊งทั้งหมดจบหมด ไม่มีใครทำต่อ
อ๋อ
เพราะว่าสมเด็จกรมพระยาดำรงก็ต้องลี้ภัยหนีไปนะครับต้องไปอยู่ที่อื่นที่ปีนัง
ต้อง ไปอยู่ปีนังเออ ครับ
หม่อมเจ้าหญิงพัฒนายุดิศกุล ก็ต้องตามกรมดำรงไปอยู่ที่ปีนัง งานที่รับผิดชอบไม่มีใครมีอำนาจที่จะจัดการต่อไปได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างตกค้างอยู่ที่ประเทศเยอรมัน
อ๋อ
หลังจากนั้นกลับจากปีนัง เมื่อมาติดต่อทางเยอรมัน เพื่อที่จะขอไอ้ที่อัดเสียงไปไว้ที่เป็นแผ่นเสียงที่ค้างอยู่ ทางเยอรมันตอบว่าไงรู้ไหม โรงงานโดนระเบิดไปหมดแล้ว
อ้าว
สงครามโลกครั้งที่สอง
ก็คือไม่เหลือเลยทีนี้
ไม่เหลือ ก็เรียบร้อย นะครับ
อ๋อ
นี่เป็นประวัติศาสตร์อันหนึ่งที่เรา
แสดงว่า เออ
ควรจะรู้เอาไว้หน่อย
ไม่เคยทราบเลยเหมือนกันเรื่องนี้เท่ากับว่า2ชุดที่ส่งมาก็หายเหมือนกันระหว่างช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง
ก็ไม่มีใครรับผิดชอบหายไปหมดเลย
น่าเสียดายมาก
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง